ครับกราบสวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับผมอาจารย์วูดดี้วันนี้ ขอนำท่านมาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตามที่ผมได้นำเสนอ เกี่ยวกับน้องฮาวี่นะครับที่เก็บเงินทำโรงงานถั่วงอกด้วยตนเอง เขาบอกผมว่า เขาทำงานอยู่ที่นี่ นะครับมาเข็นผักมา ขายผัก นะครับกับเถ้าแก่อยู่ที่ตลาดอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ผมก็เลยพาท่าน มา ดูให้เห็นกับตานะครับ ชีวิตของน้องเขาเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ้าวเจอฮาวี่พอดีสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ อ๋อฮาวี่ทำงานอยู่ตรงนี้เหรอ ครับ ออกจากบ้านมากี่โมง
ตีหนึ่งครับตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่งอ๋อโอเค ตอนนี้ก็มาถึงเราก็มา ทำออเดอร์ให้ลูกค้าเนาะ ครับ แล้วกลับบ้านกี่โมงอะฮาวี่
9 โมงกว่า9 โมงครึ่ง
9 โมงกว่าก็เสร็จแล้วเนาะ9 โมงกว่านี้ตลาดวายก็เดินทางกลับแล้ว ครับนี่คือถั่วงอกที่น้องฮาวี่ได้นำมาส่งที่ตลาดนะครับผม สวยอ๋อนี่ถั่วงอกของน้องฮาวี่ใช่ไหม
ค่ะของน้องฮาวี่
โอ้โห ตัวใหญ่มากอ้วนบึกเลย
อ้วน
สวยมาก แข็งโป๊ก
อืม
คุณภาพเยี่ยม
อืม
ลองจับดูที่คุณยาย
ขาวสวย
ถึง5 โลอ่ะ
เวลาลูกค้าสั่งของมา เราก็ จำหมายเลขทะเบียนใช่ไหมครับ
จำหมายเลขทะเบียน
อ๋อ
จำชื่อจำหมายเลขทะเบียนจำที่จอด
จำชื่อจำหมาย อ๋อจำที่จอดว่าจอดอยู่ฝั่งไหน
ครับ
อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งมา
ว่าจอดตรงไหน
บนรถตรงนี้ อ๋อลูกค้าซื้อของเยอะมากเลย แผงของมะนี้มีทุกอย่างเลยเนาะ
มีทุกอย่างเลยครับผัก
อืม
ทุกชนิดนะครับแล้วก็พวก
พวกไก่
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้น
สดเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก
ไก่สด ถั่วงอกครับมีหมด
โดยเฉพาะถั่วงอกของเราเอง
ครับผมส่งเองทำเอง
<laughs> โอเค นี่ขอบคุณมากที่ให้ถ่ายทำขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ผมจะให้ดูถั่วงอกใกล้ๆนะครับถั่วงอกอ้วนมาก นะครับข้างล่างอ้วนบึก ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่คือถั่วงอก เรามาล้างถั่วงอก ไปพร้อมๆกันนะครับ ถั่วงอกสวย
โหสุดยอดสวยมากเลย ไม่มีเน่าแม้แต่ต้นเดียวเลยค่ะ
ถั่วงอกสวยมาก
อ๋ออย่างนี้คือไม่มีอะไรรองเลย
ไม่มีครับ
อ๋อคือเทพวดไอ้นี่เลย
ข้าง ครับอันนี้มันเป็น
เฮ้ยบางคนเห็นเขาใช้กระสอบก็ต้องมานั่งตาก
ไม่มีครับ
อันนี้สูตรเทวดาค่ะถั่วงอกเทวดาค่ะ
เทวดา
ค่ะ
ไอสูตรที่เป็นกระสอบนั่นน่ะ
อ่า
มันยุ่งยาก
เออใช่เพราะฉะนั้นนี่คือไม่ต้องเอาไปตาก
ครับ มันเป็นแค่การสาธิตเฉยๆ นี่นะครับเห็นไหม ไม่มีเน่าไม่มีเสียครับถั่วงอกออกมาสวยงาม ครับ
คือวิธีล้างนะคะ
ใช่ไม่มีเสียเลย
เอาวิเทลงไปอย่างนี้นะ เทลงไปแล้วก็
กดลงไงให้มันไอ้นี่แล้ว
กดให้มันแตกก่อน ให้
ก็ไอ้นี่มันจะขึ้นมาเนี่ย
มันแตกออกจากกันก่อนนะครับ
น้องฮาวี่เปียวกระมังที่เป็นใส่ขยะมาก่อนค่ะ
คือใน
กะละมังใส่ขยะใส่เนี่ย
เนี้ยมันจะเปลือ
ใส่เม็ดดำๆเนี่ยกะละมังน่ะ
กถั่วงอกมันจะมีสองส่วนครับส่วนหนึ่งจมส่วนหนึ่งลอย
ไปทำปุ๋ยได้ เข้ามาดู
นะเอาเข้ามาดูใกล้ๆ
ไปล้างใช้โต๊ะก่อนกว่า ลุกมาเลย
โอ้สวยมากอ้วนมากเลยค่ะ
อันนี้ยังไม่ทันได้ล้างอะไรครับแค่กดเฉยๆเปลือกมันออกแล้ว ครับ
น้องฮาวี่รู้สึกไงบ้างคะ สุดยอด
รอบแรกออกมาปิ๊งเลย
สุดยอดเลยค่ะโอ้ ญาติมาให้กำลังใจเพียบเลยค่ะสุดยอดค่ะ
ครับวันนี้ มีคนให้กำลังใจเยอะ
80 กิโลนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ สวยงาม
เดี๋ยวรออยู่ไปกองตรงตะแกรงนะคะ นี่คืออาจารย์ล้างน้องฮาวี่เรียนน้องชายมาดูเลยลูก
ที่จริงเราเอาน้ำประมาณนี้นะ
นี่ใส่เยอะไป
เราสามารถเทลงไปได้ทีละ2กระบอก ครับเห็นไหมถั่วงอกไม่มีเน่าแม้แต่นิดเดียว เห็นไหมครับสวยงาม อันนี้เป็นไซส์ที่ตลาดต้องการ นะครับวิธีล้างนะครับกวาดออกไปอย่างนี้กวาดออกไป คนหนึ่งก็ไปยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยวิธีล้างกวาดออกไปอย่างนี้นะครับ ครับคนหนึ่งยืนอยู่นี่นะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็กวาดเข้ามาแค่นี้เองครับ กวาดเข้ามากวาดเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้ว นะครับ
นี่ไม่เจ็บจนตายเลย
ครับ อันนี้ไม่ต้องเก็บยากครับมันหลุดเอง เห็นไหมครับ อันนี้ผัดไทยชอบมาก เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรแรงครับแค่แกว่งไปแกว่งมาเปลือกหลุดกระจาย เห็นไหมล้างไม่ยากด้วยถ้าเราทำถูกวิธี
อ่า
แต่อย่างที่เราเคยเห็นถั่วงอกที่เขาตัดรากใช่ไหมครับ
สะอาดค่ะ
ตัดราก
มันจะยุ่งยากหลายเรื่องทั้งการล้างทั้งขูด ปาดนะกระสอบปาด แล้วหัวก็หลุดยาก
ใช่ใช่
ครับหัวหลุดยากรสชาติก็ไม่อร่อย
ต้องมา จะตามมาด้วยความช้ำ
อันนี้ชิมได้เลยครับ
มันเป็นรากยาว
ถ้าถั่วงอกดีก๋วยเตี๋ยวอร่อยผัดไทยอร่อยครับ
อันนี้ต้นเขาจะอวบ
แต่ถ้าถั่วงอกไม่ดีนี่รสชาติของอาหารจะเสียไปด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าสุดยอดครับ ครับ พี่ชิมได้เลยนะครับ
ครับผม
กินได้ค่ะปลอดภัยปลอดสาร
ลองกัดได้เลย
พวกแอบมาชิมตั้งแต่ยังเป็นเม็ดเลย
ไม่ <laughs> มันไม่เป็นไม่มีสารพิษครับถั่วงอกบริสุทธิ์ครับ
ใช่อันมันไปตัดครับ อะไรเนี่ย เขามีสูตรมีแสงมีอะไรครับอันนี้มัน
ถั่วงอกมันทำไม่ยากหรอกแต่ว่าต้องมันอยู่ที่สูตร
ครับ
มีสูตรแล้วก็รู้วิธีการ
ครับ อันนั้นเขายก
แค่นี้เลยเหมือนโดนตัด
เดี๋ยว นี่เขาต้องไปแช่น้ำนมก่อน
บางทีเจ็บขาก่อน
นะ
เขาแช่นมสดนะ คุณยายถ่ายแล้ว
น้ำสะอาดนี่น้องนา
คุณพ่อเป็นไงบ้างครับ ดีใจไหมครับ
ดีครับ ดีใจครับ
<laughs> ดีใจเห็นผลงานลูกเนาะ <laughs> คิดว่าจะทำได้แบบนี้ไหมพ่อ
ยัง <laughs> ก็ต้องลองนะ ไม่รู้
พอเห็นแล้วปลื้มไหมครับ
อืม
ปลื้มใจนะครับ
ครับครับ
ถั่วงอกไม่มีเน่าเห็นอาชีพของลูก
ครับผม
ประเดิมไปแล้ว5แล้ว
เอาจั่วเลยนะอาจารย์นะ
ครับ
สวยสวย อวบใหญ่
ถ้าเราปลูกได้ที่
ครับผม
นะครับ เราต้องเก่งเรื่องการวิเคราะห์อากาศ
ครับผม
สวัสดีครับ คุณแม่ดีใจไหมเห็นลูกชายสำเร็จ
ดีใจ <laughs> ดีใจมาก
<laughs> ครั้งแรกที่เขาขอคุณแม่คุณแม่ว่าไงนะครับ
ไม่ว่าอะไรนั่งฟังด้วยกัน
เหรออ๋อที่โทรไปหาอาจารย์วูดดี้นะ
นั่งฟังด้วยกันแล้วก็ให้คุณแม่จดว่าอะไรราคาเท่าไหร่
อ๋อ
บอกหนูตัดสินใจเลยลูก
ครับครับคุณแม่
ถ้าหนูอยากทำ
คุณแม่โชคดีมากที่ได้ลูกแบบนี้นะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดนะครับ
เขาคิดเองทำเอง
เด็ก เด็กปัจจุบันเราจะเห็น ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นใช่ไหม
เราก็
ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นเที่ยวแต่น้องฮาวี่นี้เป็นเด็กที่เก่งมาก
ใช่ เราเห็นว่าเขาไม่ได้เสียหายแล้วก็ตังเขา
เขาเก็บเอง
ใช่
เห็นบอกตอนแรกจะเอาไปซื้อควาย
ใช่
ก็เปลี่ยนใจเลยครับ
มันแบบไงเขาบอกว่าถ้าหนูทำคนอื่นเขาก็สั่งหนู5 วันออกทีมันก็ไม่พอ
ครับ
หนูอยากทำ
อืม แต่
ว่าไง
แต่ถั่วงอกเนี่ยมันขายได้ทุกวัน
ตังหนูมี ทีแรกหนูว่าจะเอาไปซื้อควาย
ครับ
มาว่าไงบอกหนูขายได้เดี๋ยวหนูก็ได้ควาย
อืม <laughs> โอเคครับ
คุณนายพนอมาประเดิม
วันนี้แม่ค้า <laughs> แม่ค้า
ประเดิมแล้วค่ะ
ปรมาจารย์
ค่ะ
แม่ค้าปรมาจารย์ถั่วงอก
แม่ค้าปรมาจารย์มารับรองว่ายืนแป๊บเดียววันนี้ขายหมดเลยค่ะ
<laughs>
ได้จับเงินแสนแล้วค่ะเดือนละแสนค่ะ ไม่มีเน่าแม้แต่ต้นเดียวเลยอะ
ขาวเลยนะอาจารย์นะ
ขาวมากค่ะสุดยอด
สวยสวย
คล่องแคล่วคล่องแคล่วต่อไปถั่วงอกกองเต็มพะเนินเทิน
โอ้
ครับผม
ทึกเลยล่ะ
ฮาวิได้ถั่วงอกสวยนะ
สวยค่ะ
ดีใจมากเลย
ดีใจครับ
โอ้ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ
และยิ่งมีญาติพี่น้องมาดูดีใจ
โอ้ดีใจเดี๋ยวให้นะ
<laughs> เออดีดีดีครับ เป็นความสำเร็จครับ เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เขาคิดเขาทำได้ครับ นะครับ เป็นต้นแบบของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ
ญาติพี่น้องให้กำลังใจเพียบเลย
สุดยอด
เอา2 กิโลใช่ไหมคะ ค่ะทำถุงละโลค่ะ
ฮาวิดีใจไหม
ดีใจครับดีใจ
เป็นยังไง ไม่คิดว่าจะได้
ไม่คิดว่าจะมาถึงขั้นนี้ครับครั้งแรกเปิดมาได้อย่างนี้ผมดีใจจริง
30 โลนะเนี่ย
ขยับขยับขึ้น
วันนี้เป็นวันแรกที่ล้างถั่วงอก เห็นถั่วงอกออกมาอ้วนสวยแล้วคุณแม่ดีใจไหม
ดีใจจ้ะ
ดีใจนะ
ดีใจมากเลย
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ต้องขอบคุณคุณครูมากๆใช่จ้ะ
อาจารย์วูดดี้ <laughs> ก็ผมก็ให้ความรู้ไปทั่วนะครับ
อืม
คนยิ่งเห็นเด็กเยาวชนเรา
ใช่ แต่เขามีความมานะมาก
เยาวชนที่มีความคิดแบบเนี้ย
จ้ะ
มีแค่ไม่ถึง 15% นะครับ
อืม
นอกจากอยากได้มอเตอร์ไซค์ใหม่เสื้อผ้าใหม่
ใช่
แต่น้องฮาวี่นี่เขาอยากมีธุรกิจนี่
ให้ไปซื้อของบางครั้งเขาก็ไม่เอานะ
ครับ
บางครั้งซื้อมาถ้าไม่นี่เขาก็ไม่ใส่
อืม
อืมเขาชอบยังไงเขาก็ชอบอย่างนั้น
อืมผมมาวันแรกยังเห็นใส่เสื้อขาดๆอยู่เลย
ใช่ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิม
เออ ครับแต่ตอนนี้เป็นเจ้าของโรงงาน
เขาไม่ได้เขาไม่ติดหรอ
<laughs> เป็นเจ้าของโรงงานถั่วงอกแล้ว
<chuckles> ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณคุณแม่มากนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย